โรงพยาบาลสัตว์ในขอนแก่นที่ครบวงจรปรางแนะนำที่นี่เลยค่ะ โรงพยาบาลสัตว์ดินาร์ที่ปรางเลือกมาที่นี่นะคะ เพราะว่าที่นี่มีแพทย์เฉพาะทางของน้องหมาน้องแมวด้วยค่ะ
อย่างปรางเลี้ยงแมวแบบนี้นะ ก็คือยิ่งสบายใจขึ้นไปอีก ถ้าลูกเราเป็นอะไรมาก็คือมาที่นี่เลยหายห่วง
วันนี้ก็พาเจ้าตัวแสบมาตรวจสุขภาพกันทั้งคู่เลยค่ะ น้องชาไทยมาตรวจเลือดนะคะ คุณหมอมือเบามากดูสิทุกคนน้องไม่ดิ้นเลย แล้วที่นี่รอผลตรวจเลือดไม่นานเลยค่ะ แค่ประมาณ สิบห้า นาทีเองนะ เพราะทางโรงพยาบาลนะคะ เขามีเครื่องมือครบเลย ไม่ต้องส่งไปตรวจที่อื่นต่อ ส่วนเจ้าชูก้านะคะ วันนี้ก็มาตรวจหัวใจค่ะ น้องๆที่มาที่นี่นะคะ จะได้รับการตรวจสุขภาพเบื้องต้นกันทุกตัวเลย แม้กระทั่งมาอาบน้ำนะคะ น้องๆทุกตัวก็จะได้ตรวจสุขภาพเบื้องต้นก่อนด้วยเหมือนกันนะคะ จะได้รู้ว่าน้องๆสุขภาพแข็งแรงพอไหม แต่ที่แน่ๆตอนนี้ชูก้าเริ่มมีหินปูนแล้วค่ะ คุณหมอกำลังตรวจหัวใจให้ชูก้าแล้วค่ะ เพิ่งเคยตรวจครั้งแรกเลยค่ะ อันนี้ท่าตื่นเต้นมาก รอไม่นานเลยผลตรวจก็ออกแล้ว คุณหมอก็อธิบายดีมากๆเลยค่ะ ผลก็คือชูก้ายังแข็งแรงดีนะคะ ทุกคน และที่นี่ก็ยังมีบริการอาบน้ำตัดขน อย่างที่บอกเลยค่ะว่ามาแค่อาบน้ำตัดขนก็ได้ตรวจสุขภาพเบื้องต้นก่อนด้วย ถ้าท่าสบายใจหาย